มาอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนกันบ้างนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับกรณีของบริษัท ที พี ซี Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า TPCH นะครับก็ล่าสุดนะครับคุณกนกทิพย์จันทร์พลังศรีนะครับก็ประธานคณะกรรมการบริหารของ TPCH นะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้ารายได้เติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแล้วก็เป็นผลมาจากการขยายธุรกิจไปในต่างประเทศนะครับโดยล่าสุดนะครับทาง TPCH เนี่ยอยู่ระหว่างการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่สปป.ลาวนะครับกำลังการผลิต หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เลยนะครับก็คาดว่าเฟสแรกเนี่ยกำลังการผลิต ห้าสิบ เมกะวัตต์เนี่ยจะแล้วเสร็จและก็เริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาสสามปีนี้เป็นต้นไปนะครับโดยมีการรับรู้เป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยบริษัทได้มีพันธมิตรนะครับที่สปป.ลาวที่มีความสัมพันธ์กับทางรัฐบาลเป็นอย่างดีและก็มีโครงการใหญ่ๆที่มีอยู่ในมือแล้วประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมกะวัตต์ด้วยกันอันนี้ในสปป.ลาวนะครับขณะเดียวกันนะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการอยู่ระหว่างการพัฒนาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับขนาดกำลังการผลิต หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาการลงทุนในเวียดนามอีกนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ระบุในแง่ของจำนวนเมกะวัตต์แต่ก็เวียดนามกำลังศึกษาอยู่นะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมในต่างประเทศเนี่ยกำลังการผลิตรวมรวมๆกันนะครับสามร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตที่มีเป้าหมายนะก็คือทั้งสปป.เอาง่ายๆคือปีนี้เราจะเห็นที่สปป.ลาว
ครับอืม
ห้าสิบ เมกก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะมีปีหน้าก็จะมีเรื่องของตัวกัมพูชากัมพูชาเข้ามาในปี หกเก้า อันนี้ก็จะต่อเนื่องเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นหุ้นขนาดไม่ใหญ่มากนักนะเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่ก่อร่างสร้างตัวมาจากโรงไฟฟ้าชีวมวลแถวภาคใต้นั้นเขาเก่งในภาคใต้นะ
ครับครับ
สำหรับ ทีพี ซี เอสนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขยับขยายไปในต่างประเทศแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ